How To ปฏิรูปการศึกษาไทย
สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการเนี่ยได้ร่วมมือกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ โดยใช้สาธิตแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์เนี่ยเป็นฐาน แล้วก็ใช้โรงเรียนในเครือข่ายอีกประมาณ หกสิบ โรงร่วมกันเป็นการพัฒนาแบบมีส่วนร่วม นะแบบร่วมมือกัน นะและร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรซึ่งมาทำวิจัยเข้าไปซ้ำเข้าไปปรากฏว่าภายในสองปี จากที่นักเรียนไม่สามารถสร้างความรู้สร้างผลผลิตได้กลายเป็นว่าเด็กทุกคนนะครับเข้าถึงการสร้างผลผลิตและเข้าสู่นวัตกรรม ทุกคนนะครับมันเป็นเรื่องที่ท่านเห็นแล้วว่า เด็กไทยนี่เก่งมากครูไทยเนี่ยก็เก่งมาก ผู้บริหารที่มีค่านิยมดีมีความมุ่งมั่นที่มีความคาดหวังเนี่ยส่งไปสู่ความสำเร็จของเด็กทุกคนได้เนี่ยผมว่าผู้บริหารแบบนี้ในประเทศไทยมีเยอะมากเพราะในภายในสองปีเนี่ยมันสามารถสร้างนวัตกรรมออกมาได้เป็นพันนวัตกรรมจากโรงเรียนไม่กี่โรงนี่เองแล้วถ้าโรงเรียนหมื่นโรงล่ะครับถ้าโรงเรียนสองหมื่นโรงล่ะครับถ้าประเทศไทยสร้างนวัตกรรมได้เป็นล้านล้านนวัตกรรมผมถามประเทศไทยจะมีความเป็นอยู่ดีกินดีของประเทศไทยจะเกิดขึ้นไหมครับและนวัตกรรมนี้มาจากสถานศึกษานะครับมาจากชุมชนครับมาจากท้องถิ่นครับท่านไม่อยากไปมองว่านวัตกรรมต้องเป็นโรบอทประเทศบางแห่งบางประเทศเนี่ยเขาไม่ไม่ได้เป็นพหุวัฒนธรรมแบบประเทศไทยเขาไม่ได้มีพื้นฐานด้านอาชีพเหมือนกับประเทศไทยเพราะประเทศไทยต้องพัฒนาสิ่งเหล่านี้สิ่งใกล้ตัวและจากชุมชนครับไปสู่ประเทศและไปสู่โลก เด็กทำได้ครับ